สวัสดีครับ
สวัสดีคร
อัยู่กับเราสองคนนะครับกับ
บ
TAGs Channel และ Kevin Ward and Pad อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับผม
<laughs> นะครับ วันนี้ก็เราเรียกว่าเราไปเจอข่าวหนึ่งมาแล้วน่าสนใจดี
จริงๆมันก็ออกมาพักหนึ่งแล้วครับ
มันออกมาพักหนึ่งแล้ว แต่เรารู้สึกว่า
ใช่ใช่
เออ มันก็เป็นประเด็นที่น่ามามาพูดคุยกัน
เผื่อใครแบบยังสงสัยว่ามันคืออะไร
อ่า
และมันมีดียังไง
ดียังไงแล้ว
และมันไม่ดียังไงกับบ้านเรา
เออ แล้วเออข่าวข่าวที่ออกมามันส่งผลกระทบอะไรกับบ้านเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ ใช่
นะครับ มันก็คือเรื่องของ ps Portal
ใช่ Portal ตัวนี้ที่มีการอัปเกรดใหม่
ตัวนี้
ที่อัปเกรดเยอะมากๆใช่
อืม เยอะมากๆ แล้วเรารู้สึกว่า โห มันมันน่าสนใจมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม
แบบ handheld
และ แฮบแบบ handheld
ใช่
ชอบพกพา portable ได้
ใช่ ใช่
นะครับว่าก็จะ
อัปเกรดครั้งนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ใหญ่มาก
ใช่ไหมมันมันก็ตอนแรกที่อ่านข่าวรู้สึกวู้น่าสนใจจัง แต่พออ่านมาเรื่อยๆ scroll down เรื่อยอ่ะไม่เกี่ยวกู
<laughs> แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวดูได้ในคลิปนี้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมมา
โอเคมา ก็จริงๆประเด็นถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือเราอยากจะมาอัปเดตข่าวเรื่อง ps Portal ที่เขาออกข่าวมาว่า ณ จุดจุดนี้คุณสามารถเล่นแบบ Portable ได้โดยที่ไม่ต้องเปิด PS5 ที่บ้านแล้ว
หรือแปลง่ายๆคือคุณอาจจะไม่ต้องมี พี ห้า แล้วก็ได้
ใช่ ใช่ไหมใช่ไหมมันมันคือ
นะ
meaning มันคืออย่างนั้นเลยใช่
ใช่ meaning คล้ายๆอย่างนั้นเลย
แต่คุณต้องมี ไอ ดี นะ คุณต้องมี
ใช่ใช่
ไอ ดี PlayStation Plus นะ
พูดง่ายๆคุณจะได้นึกถึงกับ พี เอส พี ในสมัยก่อน
อืม
ใช่ มันคือแบบนั้น
โอ้คิดถึงมาก พี เอส พี
แต่จริงๆเขาไม่ได้มีแค่เรื่องนี้นะ เขาก็มีอัปเดตหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอัปเดต ยู ไอ อัปเดตเสียง อันนี้เพื่อนๆน่าจะได้เห็นข้อมูลกันไปเยอะแล้ว
ครับ
แต่ประเด็นที่เราจะมาพูดในวันนี้ก็คือในส่วนของ Cloud Gaming
Cloud Gaming หรือ Cloud Streaming
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือเขาออกมาว่าเอออย่างที่เควินบอก คุณจะมี PS5 ที่บ้าน หรือคุณจะไม่มีที่บ้าน แต่ก่อนต้องมี
ใช่แต่ก่อนนะ
ต้องเปิด
ถ้าคุณอยากจะเล่น Portal คุณต้องมีเครื่อง พี ห้า ตั้งอยู่แล้วก็ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้
อืม เปิดเครื่องทิ้งไว้ที่บ้านนะ
ใช่ เพื่อ stream ภาพขึ้นมาที่เครื่อง
ใช่
แล้วเราก็ต้องมาเล่น ต้องเปิดทิ้งไว้นะ
ต้องเปิดทิ้งไว้นะ
จะไปที่ไหนก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ต้องเปิดพี
เออ
ห้า ทิ้งไว้ที่บ้าน
ใครปิดเครื่อง
ก็เล่นไม่ได้แล้ว
ก็เล่นไม่ได้แล้วนะ
ก็ Portal นี้ก็จะกลายเป็นหน้าจอดาดๆตัวหนึ่ง
ใช่ เป็นเครื่องหนักๆ เครื่องหนึ่งที่ลกกระเป๋าไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็แต่วันนี้เขาบอกว่าเขากำลังออกเอ่อมีมีเรื่องของฟีเจอร์ Cloud Streaming หรือ Cloud Gaming นี่แหละ
ใช่
เนาะที่สามารถเล่นได้โดยที่คุณไม่ต้องเปิด PS5 Pro ทิ้งไว้ที่บ้านแล้ว
ใช่
อ่า นะครับ
คุณสามารถเล่นเกมบน Portal ได้เลย
อืม
โดยที่ล็อกอินเข้าตามปกติ แล้วก็เข้าเล่นได้ครับ
อืม
เขามีการปรับแต่ง ยู ไอ ให้มันใช้งานสะดวกมากขึ้น
อืม
มีการอัปเดตเสียง มีการอัปเดตภาพต่างๆนะครับ
อืม
รวมถึงเมนูที่เป็นเมนูที่มาช่วยในส่วนของการเล่นกับ Cloud Streaming แบบนี้
ใช่ครับ
เพิ่มขึ้น
อืม
อ่า แล้วถ้าใครนะครับอยากจะเล่น Cloud Streaming แบบนี้นะครับ
<laughs> พูดแล้วก็ เอ๊ะ แล้วมึงจะมาพูดเรื่องนี้ทำไม นะครับ
ประเทศไทยเรายังไม่มีครับ
ประเทศไทยยังไม่มีนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเขาเขาบอกว่ามันต้องเล่นอยู่บนคนที่เป็น
ใช่
member ของ PlayStation Plus Premium
ใช่
นะครับคือถ้าเทียบบ้านเราก็คงอาจจะเป็น Deluxe นี่แหละ ก็คือตัวสูงสุด
ใช่ แต่ถ้าถามผมเขาตั้งชื่อให้มันต่างกันขนาดนี้คือเขายังไม่ให้เรา
เขายังไม่ให้เรา
ผมมีความรู้สึกว่าอาจจะมีพรีเมียมไทยมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็เป็นไปได้ ซึ่งณวันนี้ Deluxe มันตกอยู่ปีละ สี่พัน ต้นๆสี่พัน
ใช่ครับ
ต้นๆอ่ะ
ก็ถือว่าเอาเรื่องแล้วนะสี่พันต้น
ก็เอาเรื่องแล้วถ้ามันพรีเมียมมาพรีเมียมที่มันมี Cloud Streaming มาเนี่ย
ๆใช่ไม่รู้เขาจะขึ้นราคาอีกหรือเปล่า
มันอาจจะดีด หรือเปล่า หรือเขาจะใจดี
อืม
ชื่อ Deluxe เนี่ยแหละ แต่ฉันใส่ให้
ใช่แต่เพิ่มเข้ามา
อ่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าทุกวันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ได้เนี่ย
ใช่
ข้อดีมันคืออะไร
อืม
ข้อดีคือหนึ่งไม่ต้องเปลืองไฟที่บ้าน
ใช่
ไม่ต้องเสี่ยงเรื่องภยันอันตราย
คุณสามารถ คือ Portal จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาทันทีครับ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะได้
ใช่
Portal
อืม
ถ้าใครอยากจะเล่นเกม Play ที่เหมือน
อืม
พี เอส พี สมัยก่อนแหละ
อ่า
อ่าแต่เป็น Cloud Gaming ถ้าใครไม่รู้จัก Cloud Gaming ก็คือการดึงเกมมาจากอากาศ แปลตรงๆเลย
มาจาก Cloud มาจาก Drive มาจาก Cloud ข้างบน
ใช่ครับ นั่นแหละ และในปัจจุบันที่เราเจอกันนะครับ
อืม
แค่ตอนนี้ก็ยังบ่นๆกันอยู่นะว่าเรา
อืม
stream ภาพจากเครื่อง พี เอส ห้ามาที่
อืม
Portal
อืม
ก็ไม่ได้เสถียรขนาดนั้น
ใช่
ใช่ มีหลายคนก็ยังบ่นครับ เอาไปเล่นนอกบ้านคุณลองไปต่อเน็ตคาเฟ่ดูสิ เล่นไม่ได้
ไม่ไม่ได้
เน็ตไม่แรงพอ
ใช่ บางคนไปต่อ
ใช่
hotspot มือถือก็ยังยังมีการแหลกกระตุกมาก
แต่เราเป็นประเทศต้นๆในอาเซียนเลยนะ ที่เน็ตโคตรแรงอ่ะ แต่ว่าเน็ต
แต่มันยังไม่พอ
แต่เน็ตข้างนอกมันไม่ได้แรงให้ครับ มันแรงแค่บ้านเรา
ใช่ครับ
หมายถึงบ้านของเราอะ
ใช่ Wi Wi-Fi เรา
ไวไฟบ้านเราอะแรง
นะครับเออ
ถ้าเราอยู่ในบ้านนะครับ Portal มีประโยชน์มาก แต่พอออกไปข้างนอกครับ
ใช่
มันมีทั้งต่อยาก ต่อให้เราไปต่อแบบมือคือขายมือถือ
อืม อืม
มันก็ไม่ได้เสถียรขนาดนั้น
ใช่
รวมถึงแบตเตอรี่ที่อาจจะไม่เยอะอาจจะมี Portal รุ่นใหม่
อืม
ออกมารองรับตรงนี้หรือเปล่าแต่เป็นที่ฮือฮากันมากเพราะในต่างประเทศเขาเขาได้กันแล้วไง
อืม เขาได้แล้ว เขาได้แล้วฟีเจอร์เขาเสิร์ฟแล้ว
อืมเขา ใช่เขาก็เลยจะ happy กันมากกับการที่ได้ Cloud Streaming มา
ใช่ครับ ก็คือถ้าเกิดสมมติณวันหนึ่งบ้านเรามี Cloud Streaming เนี่ย เราจะสามารถเล่นได้บนเกมที่อยู่บน library เราที่ซื้อมาแล้ว
อืม
หรือว่าเกมที่แม้กระทั่งอยู่ในเกมแคตตาล็อก
อ่ะ
อ่าที่ที่ที่การสมัคร member มันจะมีอยู่แล้ว
ที่ออกมา ใช่ทุกๆเดือนที่จะมีเกมมาให้เราเล่นก็จะมีเกมแคตตาล็อกใช่ครับ
ทุกๆเดือนหรือว่าเป็นเกมที่มันอยู่ยาว นะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้โดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่อง
ใช่
เออ นี่คือความน่าสนใจ
อันนี้ก็จะดีสำหรับคนที่เอาพูดตรงๆก็คือคนอยากได้เครื่อง handheld ฝั่ง
อืม
PlayStation
อืม
มันอยู่ๆมามุกนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าเป็นมุกที่เอามาสู้กับ handheld ยี่ห้ออื่นๆเพราะตอนนี้ถ้าในตลาด
ใช่
handheld เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
ฝั่ง พี ซี ยิ่งเยอะ
เพียบ
ฝั่ง Play ฝั่ง พี เอส เขาก็ต้องแบบ
ก็ต้อง
เอาหน่อยวะ
ก็ต้องขยับอะก็ต้องขยับซึ่ง
อืม ก็เลยใช้วิธีเนี้ย
ใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วอันนี้เดาเองเดาเองว่าที่ที่บ้านเราอ่ะยังไม่มี เพราะว่ากระแส Portal ในบ้านเรามันอาจจะยังไม่ ไม่ขนาดนั้น
มันเหมือนมันเหมือนจริงๆอะมันเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ขายดีครับ แต่อาจจะไม่ได้ดีมากขนาดที่แบบ
ขายดีใช่ไหม อืม ไม่ได้เวอร์
มันมีช่วงแรกครับที่มันขาดไปเลย
อืม
แต่แต่ผมเชื่อว่ามันมาน้อย
อ่ามันมาน้อยเขามาลองตลาดก่อน
ใช่ ใช่ใช่ช่วงนี้ก็สามารถซื้อได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็ถ้าคาดว่าประเทศไทยเราหรือจริง ๆ ไม่ใช่แค่บ้านเรานะครับ ที่โดนแบบนี้ในตะวันออกเขาบอกในตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
อืม
แทบ
แทบหมดเลยอืม
จะไม่ได้กันเลย ใช่ ก็ ถ้าเราคิดว่าอนาคตจะได้ก็ซื้อไว้นะตอนนี้ก่อนที่มันจะแพงขึ้น
เป็นไปได้ อันนี้มีเหตุผล มีเหตุผลถ้า
มีโอกาสมีโอกาสที่มันจะแพงขึ้นได้นะครับ
ถ้าใช่ถ้าถ้าวันหนึ่งมันกลายเป็น portable แท้ๆเลยอ่ะ
อืม
โดยที่หยิบเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ อยากเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะมีโอกาสที่ราคาอาจจะดีดเป็นไปได้
อืม แต่ว่าผมว่ากำลังการผลิตเขาไหวแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงโควิดแล้ว
อืม
<laughs> ใช่
<laughs> ไม่ต้องมานั่งรอปวดหัวรอต่อแถวกันนะครับ
ใช่ใช่
ก็ก็คิดว่าอันเนี้ยคือข่าวดีสำหรับ PlayStation แต่อาจจะยังไม่ใช่ข่าวดีของบ้านเราเท่าไหร่
อาจจะไม่ใช่ข่าวดีของประเทศไทยนี่แหละครับ
อืม เออเนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นข่าวที่ทำให้ทุกคนแบบตื่นเต้นและ และรอภาวนาว่า มาเถอะ มาเถอะพอ
อืมทำไมบ้านเราไม่ได้ทำไมบ้านเราทีหลังอีกแล้ว
เออ portal บ้านกูจะได้มีประโยชน์สักที
ศูนย์ไทยเราก็มีนะครับ
เออ
ภาษาไทยเราหลายเกมนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ต้องมีได้แล้วนะ
เออ นะครับ ก็อันนี้เรียกว่าเอามาพูดคุยกันแล้วกัน
อืม
นะครับ เป็นข่าวอัปเดตเพื่อนๆ แล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยว่าถ้า Portal บ้านเรามันสามารถมี Cloud Streaming ได้แล้ว
เพื่อนๆอยากเล่นไหม
อยากเล่นไหม อยากซื้อไหม
อืม อืม
เออสำหรับส่วนตัวเควินคิดว่าไงณวันนี้ถ้าเควินไม่ได้มี Portal ที่บ้านเลย แล้วมันออกฟีเจอร์นี้มา
อ่ะ ส่วนตัวผมอ่ะยังเป็นคนที่มีความอนาล็อกหน่อย
<laughs>
ยังไม่ค่อยโอเคกับ Cloud Streaming เท่าไหร่ รู้สึกว่าเกมไม่ได้อยู่กับเรา
อืม
ยังเป็นพวกมนุษย์ที่ชอบเก็บ physical
อ่า
ใช่ อย่างช่วงสมัย พี เอส พี ผมก็ยังได้เสียใส่ตลับ
อ่า อ่า อ่าความความหมายของเควินก็คือไม่นิยมการซื้อเป็นดิจิตอล
ใช่ ใช่ แต่ว่าผมเชื่อว่าโลกเรามันเป็นยุคนี้แล้วล่ะ
อืม
และในอนาคตเชื่อว่าเกมแบบ physical จะน้อยลงเรื่อยๆ
ใช่
แบบตลับที่เป็นอย่างเงี้ยจะน้อยลงเรื่อยๆ
อืม
และผมเชื่อว่า store แม่งไม่ปิดหรอก
ไม่ผิด
store Play อยู่มานานกับ Nintendo อีกนะ Nintendo เพิ่งเป็น
ใช่
eShop เมื่อตอนสวิตหรือว่าก่อน
อืม
ที ดี เอส เนี่ยผมลืมแล้วมันจำไม่ได้ขออภัยนะครับ
อืม
อ่า นั่นแหละ ถ้าขนาด พี เอส ยังยืดมาขนาดนี้ได้ยาวๆขนาดนี้ผมว่ามันก็ยาวต่อไปเรื่อยๆแหละครับจนกว่าบริษัทเขาจะเจ๊งอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาถึงจะปิด store Sony อ่ะ
ใช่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 
เกมมันไม่หายหรอก ถ้าถามผมอ่ะ
ไม่หายหรอก ไม่หายหรอกซึ่งซึ่งเรา
อืมอืม
ผมอาจจะเห็นต่างจากเควินนิดนึง ผมเป็นคนที่ทุกวันนี้ซื้อดิจิตอลแต่ผมไม่ได้คนเล่นเกมเยอะมากก็คือเราจะซื้อเฉพาะเกมที่เรา
อืมอืม อยากเล่น
ซื้อเป็น routine อยู่แล้วอ่ะชอบเราชอบ
อ๋อ
อี เอ เอฟ ซี เราชอบเล่น FIFA แล้วก็จะซื้อทุกปีแหละ เออ ซื้อทุกปี
แทบจะผูกบัตรไว้กับเกมเนี้ย
ใช่ใช่คือจริงๆที่ซื้อ member ซื้อ plus เพราะว่ากูจะเล่น Ultimate Team เกมนี้อย่างเดียว
ใช่
อะไรอย่างนี้นะครับ
ไอ้จริงๆดูใช้ไม่คุ้มนะครับ
ใช้ไม่คุ้ม แต่ว่าทำไงได้อะเออก็อยากก็อยากเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ก็ก็เรารู้สึกว่า barrier สำหรับคนทำงานออฟฟิศคือการที่เราไม่ค่อยมีเวลา
อืม
ในการที่แบบจะจับเกมขึ้นมาเล่นกลับบ้านกูก็ไม่ไหวแล้วอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า เอ้ย อันเนี้ยอาจจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ถ้ามันสามารถเปิดได้ทันทีเล่นได้ทันที
อ่ะ
แล้วต้องแต่ต้องลบ barrier เรื่องสัญญาณของ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตตรงนี้ให้ได้นะ
ไม่ใช่ว่าแบบกดเปิดอ่ะรอครับสิบนาทีโหลดขี้เกียจเล่นแล้ว
รอรอรอปุ๊บไอ้เหี้ย แม่งหมดเวลากินข้าวแล้วอะไรอย่างงี้นะครับก็
ใช่ใช่
มันอาจจะเป็นอีก point หนึ่งที่ที่สำคัญก็คือเรื่องเรื่อง network เนี่ยแหละ ถ้าเขาสามารถแก้ตรงนี้ได้ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นกระแสข่าวจากเมืองนอกเท่าไหร่ว่ามันยังมีปัญหาเรื่องนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันเป็นยังไง ใช่
เออถ้ามีเดี๋ยวเรามาอัปเดต
ใช่
เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออถ้ามัน port ได้เล่นได้ไม่ต้องเปิดเครื่องคอนโซลที่บ้านแล้วแต่
อืม
network ยังเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
ก็คิดอาจจะคิดแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ
แต่จริงๆนะครับอ่าจากต่างประเทศที่ไปไปมาจริงๆบ้านเราเน็ตแรงชิบหายเลยนะ
อืม ใช่ ก็ผมว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะรู้สึกเวลาเราไปเที่ยวไปทำงานต่างประเทศ
ใช่ อืม
มันเน็ตมันช้าจังวะ
เออทำไมเขาแบบเขาเอาฝั่งอเมริกาเลยก็ได้ครับอเมริกาไม่ได้อินเทอร์เน็ตแรงเท่าบ้านเราด้วยซ้ำใช่ครับฝั่งอเมริกาเขามีเครือข่ายน้อย
อืม ใช่ไหม อืม
คู่แข่งเขาน้อยซึ่งตอนนี้ก็กำลังเกิดขึ้นกับบ้านเราด้วย
อืม อืม
มันก็จะทำให้เน็ตแพงขึ้น
อืม
ได้ความเร็วกันทั้งงั้น
อืม
แต่ฝั่งนู้นเขาดูแบบไม่มีปัญหาเรื่อง cloud streaming กันเลยแล้วทำไมของเราทั้งที่เน็ตเราก็แรงมากนะ แต่ก็ยังอืม
ทำไมก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆ เราไม่รู้จริงๆก็
ใช่ครับเพราะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบเราเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ลึกขนาดนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ที่จะรู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึง cloud streaming เป็นยังไงแต่ถ้าเพื่อนๆรู้บอกได้นะ
บอกได้นะครับ บอกได้นะครับ
ใช่
หรือใครที่ดูเราจากต่างประเทศ มี portal ที่ Cloud Streaming แล้วอยู่ญี่ปุ่นอยู่อเมริกา
อ่าอ่าอ่า
ลองเล่นแล้วบอกเราได้นะว่า เออ มันมันถูกอัปเกรดในเรื่อง network แบบการรับสัญญาณด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้นะครับ
อาจจะเป็นค่ารับสัญญาณที่มันไม่ตรงกันก็ได้
ไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่า
ก็ประมาณนี้สำหรับ Ps Portal ข่าวอัปเดตของเรา
ถือว่าเป็นอัปเดตใหญ่ครับแต่ไม่ใช่ของบ้านเรา
อัปเดตใหญ่เลยเลยอยากมาพูดกัน ใช่ แต่ไม่ใช่ของบ้านเรา
ย้ำเหลือเกิน
เพื่อนๆอาจจะปิดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วตอนแรกอะนะครับ
<laughs> ยังอาจจะมาดูไม่ถึงตรงนี้ด้วย
เออก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ
ใช่ครับผม
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันว่า Ps Portal อะไรจะมีอัปเดตที่บ้านเราเมื่อไหร่เนาะรวมถึง gadget อื่นๆ คอนโซลอื่นๆ ผมกับเควินจะออกมาพูดคุยอะไรให้เพื่อนๆฟังก็ติดตามกันได้นะครับ
ได้ครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TAGs Channel แล้วก็ Kevin What Unpack ด้วยนะครับผมระบบ
ครับผม
Member ด้วยอย่าลืมนะครับพวกเรามีระบบ Member เหมือนกันลองเข้าไปดูสิทธิพิเศษกันได้
ครับผม
นะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ